สวัสดีครับผม วันนี้ ขออนุญาตที่จะนำสิ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างมีประโยชน์และผมใช้ได้ค่อนข้างเยอะ คือเรื่องของการกระตุ้นให้ลงมือทำครับ ปกติครับหลายคนมีเป้าหมาย มีแนวความคิดของตัวเองที่อยากทำให้สำเร็จ แต่ก็ ไม่ได้ลงมือ พอทราบไหมครับว่าเป็นเพราะสาเหตุใด ครับการลงมือครับการลงมือ ปกติการลงมือ จะเกิดผลลัพธ์อะไรครับ ผมมีเรื่องของสำเร็จ นะฮะ กับอะไรอีกอันหนึ่งครับ หลายคนคงตอบว่าล้มเหลว ไม่ใช่ครับมีคำดีกว่านี้ไหมฮะไม่สำเร็จ เกือบสำเร็จไม่ใช่ครับ มีคำที่ดีกว่านี้ไหมครับ โอเคขออนุญาตนะฮะสิ่งที่ผมใช้ครับ การลงมือทำจะมีสำเร็จ กับประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ เห็นไหมครับ ถ้าเรามี สองคำ ลงมือทำเมื่อไหร่เกิดผลลัพธ์สองคำคือสำเร็จกับประสบการณ์ เป็นสิ่งที่เราอยากเจอทั้งคู่เลยถูกไหมฮะ จะกระตุ้นทำให้เราอยากลงมือทำมากขึ้นไหมครับ ดังนั้นวันนี้ครับ มีเป้าหมาย กำหนดเป้าหมายแล้ว ลงมือทำเลยครับเพราะ นำไปสู่ความสำเร็จ หรือ ได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้ใหม่ๆหลายคนครับ ไปกังวลกับคำที่มีความเสี่ยงคือล้มเหลวไม่มีใครอยากล้มเหลวครับไม่มีใครอยากไม่สำเร็จไม่อยากสำเร็จนะฮะไม่มีใครครับ ดังนั้น นิยามของการลงมือทำ เราต้องให้ชัดเจนครับ ยอมรับในผลที่ จะเกิดขึ้น และ กระตุ้นตัวเราให้ลงมือทำมากๆประสบการณ์มากๆดีไหมครับหลายคนบอกประสบการณ์ก็ไม่ค่อยดีประสบการณ์ดีครับเราเอาประสบการณ์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เขาบอกว่าการลงมือทำเท่ากับคุณก้าวสู่ความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว หลายคนครับกลัวความผิดหวังกลัวการถูกปฏิเสธกลัวความผิดพลาดจึงไม่ลงมือทำแต่หลายคนนำแนวความคิดนี้รวมทั้งตัวผมด้วยไปใช้ ทำให้งานต่างๆคืบหน้าไปเยอะเลยครับ เช่นวิดีโอที่กำลังทำอยู่นี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผมไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ผมทำนั้น จะดีหรือไม่ดีครับ ผมคิดเพียงแต่ว่า ผมมีความตั้งใจที่จะให้ กับทุกท่าน จากประสบการณ์ที่ผมได้เป็น coach หรือเป็นนักฝึกอบรมอยู่ กระตุ้นให้ตัวเองลงมือทำครับอัดวิดีโอมาครับเพื่อมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่าน จากเดิมนั้นเราเขียนเป็นข้อความคนอ่านแต่บางท่านชอบฟังชอบดูภาพ ผมเลยอัดมาครับได้ประสบการณ์ฮะ กับบางท่านก็รู้สึกว่าผมสำเร็จ แต่สิ่งที่ผมต้องการคือประสบการณ์กับการเรียนรู้มากกว่าครับ ผมภูมิใจและดีใจมากที่ได้มีส่วนในการถ่ายทอดแนวความคิดนี้ให้กับหลายๆท่านนำไปปรับใช้ ตัวผมเองใช้เยอะครับ จากเดิมนั้นโครงการเยอะแต่ทำได้น้อยครับ เดี๋ยวนี้โครงการน้อย เพราะคิดแล้วลงมือทำเลย ก็ไม่ค่อยได้คิดอย่างอื่นละ ลงมือทำ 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 สำเร็จ ไปหลายเรื่องแล้วครับ ซึ่งนับว่า มีประโยชน์มากครับ ดังคำพูดที่บอกว่า ความไม่แน่นอน คือ ความแน่นอน ไหมฮะ นี่แหละครับ ทุกอย่างมันไม่แน่นอน เพราะมันเป็นสิ่งที่แน่นอนชัดเจน ผมเลยจำคำนี้ครับ ผมมีสโลแกน ใช้กับตัวเองเหมือนกันครับ บอกว่า ล้มนะครับ ล้มเพราะลุกก้าวเดินไปข้างหน้า ดีกว่าที่ยืนเตะท่าอยู่กับที่ครับ สอดคล้องกับสิ่งที่ผมปฏิบัติอยู่ครับ คิดอะไรได้ลงมือทำครับ เพราะได้ประสบการณ์แน่นอน ถ้าโชคดีก็จะทำให้สำเร็จเป็นความภาคภูมิใจ เพียงเท่านี้ครับ หลายท่านคงน่าจะนึกถึงตัวเองได้แล้วนะครับ ว่ามีเป้าหมายอะไรครับที่เรายังค้างอยู่ ลองลงมือทำครับ และท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอน สำหรับวันนี้กับหัวข้อการลงมือทำ คงฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ